ทำไมที่ดินบางแปลงห่างกันแค่ร้อยกว่าเมตรนะแต่ราคาต่างกันเป็นเท่าบางทีนะครับที่ดินติดถนนใหญ่กับที่ดินอีกแปลงหนึ่งที่เข้าซอยไปห้าสิบเมตรร้อยเมตรราคาต่างกันเป็นเท่าก็มีเหตุผลนะครับก็คือราคาที่ดินนะครับถูกกำหนดโดยประโยชน์ใช้สอยของตัวที่ดินนั้นๆประโยชน์ใช้สอยของตัวที่ดินนั้นๆเช่นอะไรครับประเภทในการที่ที่ดินแปลงนั้นสามารถทำได้บางแปลงครับสามารถทำโรงแรมได้สามารถทำอาคารชุดได้สามารถทำสำนักงานบางแปลงครับทำได้แต่อยู่อาศัยแน่นอนว่าที่ดินที่สามารถทำประโยชน์ได้เยอะกว่าราคามันย่อมดีกว่าหรือบางแปลงครับสามารถสร้างได้หมื่นตารางเมตรแต่บางแปลงสร้างได้แค่ สองพัน ตารางเมตรแปลงที่สร้างได้หมื่นตารางเมตรเนี่ยราคาก็ย่อมดีกว่าราคาที่ดินครับมันก็เลยเป็นตัวกำหนดโดยประโยชน์ใช้สอยของตัวที่ดินทีนี้กลับมาคำถามที่ถามไปตอนต้นที่ดินติดถนนใหญ่กับที่ดินที่เข้าซอยประมาณห้าสิบเมตรร้อยเมตรเนี่ยถึงแม้ว่าอยู่ในทำเลเดียวกันเนี่ยราคาก็ต่างกันเป็นเท่าได้นั่นเป็นเพราะว่ามันมีกฎหมายเรื่องผังเมืองแล้วก็มีกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องข้อกำหนดในการก่อสร้างนะครับของกฎหมายการควบคุมอาคารว่าที่ดินที่ติดถนนใหญ่เนี่ยโดยทั่วไปนะมันสามารถที่จะใช้ประโยชน์ใช้สอยได้สูงกว่าสามารถสร้างอาคารได้สูงกว่าที่ดินที่อยู่ในซอยนี่ก็เลยเป็นที่มาทั้งนี้นะครับเราก็ต้องดูข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องข้อกฎหมายผังเมืองของพื้นที่นั้นประกอบนะครับแล้วก็ข้อกำหนดใน การก่อสร้างในพื้นที่นั้นๆนะครับเพื่อเป็นตัวอ้างอิงถ้าเกิดใครชื่นชอบคลิปสาระความรู้ดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกด Subscribe ให้กับทางเราด้วยแล้วกันนะครับ